ผมก็แขกรับเชิญนะครับ เราเราจะมาฟังพี่นัท ซ้อมร้องเพลงกันครับ ไปฟังไปฟัง อยู่ในห้อง และนี่คือเมื่อกี้คุณคุณทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรเยอะ
กำลังฝึกร้องเพลงครับ
ขอขอแบบเต็มเสียงแบบตรงนี้เลย
ครับ
คุณอย่าดังมากไปนะครับ
O E I O U
เอาเสียงเมื่อกี้อะ
เสียงอะไรครับ
เสียงเมื่อกี้ในห้องอะ
อ๋อมันดังไปครับ
อันไปอยู่ในห้อง
ไปแล้ว
ยอดเลยครับ
ไปในห้อง
ถ่ายทำไมทำทำถ่ายทำไมเนี่ย ฮะเอา
เออ
เอาคีย์คีย์เสียงนี้นั่น เออขอมา จะเป็นนักร้องเก่งเหมือนพี่ทอมไม่ได้ครับเพราะผม
ปิดรายการหน่อยปิดรายการหน่อย
ครับผม ปิดรายการอะไรครับ
โทเมโต้
อ๋อรายการโทมเทิร์นะครับผม นะครับที่ผมทำอันนี้ผมฝึกร้องเพลงครับเพราะว่าผมชอบหน้ากากทุเรียนนะครับผมเพราะว่าชอบนักร้องอยากจะร้องเพลงด้วยนะครับ
ไหนใครชอบหน้ากากทุเรียนเดี๋ยวอย่าลืมเม้นด้วยนะเม้น
ครับผม
ใต้ใต้คลิปนะอย่าลืมเม้นด้วยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ผมก็เป็นมือกลองอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมเป็นมือกลองที่ชอบร้องเพลงอีกอย่างด้วยนะครับผมก็เลยอยากจะฝึกร้องเพลงบ้างนะครับผมโอเคครับฝึกทั้งสองอย่างเลยนะครับไปทั้งสองแบบครับแต่ที่สำคัญนะครับ อย่าฝึก อย่าฝึกที่อ่าอย่าฝึกสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับ แต่ว่าให้ก้าวผ่านไปได้นะครับผม ก้าวผ่านในที่นี้หมายถึงอะไรครับก้าวผ่านในที่นี้นี่คือก้าวผ่านความยากลำบากของตัวเองไปให้ได้ครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผม ครับก็ยังไงก็สู้ๆนะครับทุกคนบอกตัวเองครับผม
หน้ารอ <laughs> หน้านิ่ง หน้าบุดหน้าโดนบอกเลิก ลาไปก่อนครับกราบสวัสดีจ้า